ก็โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งเนาะกับเกมใหม่ครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมาทำการขยาย เอ้ยไม่ใช่ขยายเลย มาทำการ ขยายแหละ คือจะมาขยายพันธุ์แกะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเพิ่มประชากรของ พวก NPC กันว่า เราจะได้ประชากรเยอะขึ้นแค่ไหน เพราะว่าผมต้องการ NPC เพิ่มขึ้นเนาะ คือตรงนี้เราสามารถวางอย่างนี้ได้นะครับทุกคน แล้วก็ เราอะตัวเราอะสามารถเดินออกไปได้ แต่ว่า สิ่งมีชีวิตอย่างอื่นไม่สามารถเดินออกมาได้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตอะไรบางอย่าง คือผมได้ทำฟาร์มอ้อยในเบื้องหลังไป มันก็ไม่ใหญ่มากนะครับทุกคน มันก็พอใช้ได้อยู่ ก็คือไม่อยากใช้แบบอัตโนมัติแล้วล่ะ มันรู้สึกไม่ค่อยทันใจ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะขยายเพิ่มเนาะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ผมได้ทำไปในครั้งที่แล้ว ตอนนี้เรามีประชากรแค่2คน เพราะว่าเตียงมันมีแค่2เตียงเนาะ ทำให้ ผมให้อาหารเขาไปแล้วล่ะ แต่ว่ามันไม่มีเตียง เขาก็เลยไม่ ยอมรักกัน คือมันรักกันแหละครับทุกคน แต่ว่ามันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายฟ้าผ่า ก็คือมันไม่มีเตียงนั่นเอง หลังจากตอนที่แล้วเราได้ทำการ ทำสถานที่รับแลกกระดาษไปแล้วนะครับทุกคน ในคลิปนี้เราจะมาทำการเพิ่มประชากรกัน คือผมต้องการเอากระดาษไปขายเพื่อ ซื้อของเนาะ ตรงนี้เราก็ต้องมาขยายพันธุ์แกะก่อน โอเคครับผมลืมอย่างหนึ่งเลย ขอไปเอาของก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ก็โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมได้ทำการเอาเชียร์แล้วเนาะ คือผมจะ ทำการเลี้ยงไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะตัดขนแกะไปด้วยแล้วกันจะได้ ไม่เสียเวลา คือผมต้องทำเตียงจำนวนมากประมาณ ผมว่าจะทำประมาณ50เตียงมาครับทุกคน จะได้แบบ มี NPC เยอะๆเลย แต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ตอนแรกมันเป็นสีดำเนาะ แต่พอตัดออกมาแล้วกลายเป็นตัวสีขาวเฉยเลย ก็โอเคครับ ถ้า เกิดมีอะไรไงล่ะ คือตอนเนี้ย ฟาร์มการเดียนผมอะครับทุกคน ผมขุดใกล้จะเสร็จแล้วแหละ แต่ว่า คือมันก็มีเวลาขุดบ้าง ไม่มีเวลาขุดบ้างครับทุกคน มันก็เลย อาจจะล่าช้าหน่อยนะ แล้วก็ตรงนี้ ไม่มีคนบอกผมเนาะว่าจะให้ผมทำอะไร ผมก็เลยมาทำ ฟาร์มแกะเฉพาะกิจซะเลย เดี๋ยวในอนาคตจะทำอะไรก็ค่อยว่ากันอีกที แล้วก็เร็วๆนี้อาจจะมีคลิปสร้าง ฟาร์มเหล็กขึ้นมานะครับ เอ้ยไม่ใช่ฟาร์มเหล็ก ฟาร์มเหล็กทำตั้งแต่ปีโมโวแล้ว ฟาร์ม guardian นะครับทุกคน คือผมอยากทำฟาร์ม guardian เนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าผมทำฟาร์ม guardian เสร็จอะ ผมอาจจะไปทำฟาร์มไอ้นั่นมั้ง chorus fruit อะ ไอ้ที่มันจะได้เป็นบล็อกของ DA นะทุกคน บล็อกสีม่วงอะ โอเคครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะขอ ขยายพันธุ์แกะก่อนแล้วกัน เฮ้ย ปกติมันจะได้สีขาวแต่มีโอกาสเนาะ สุ่มได้สีดำก็โอเคเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราจะกลับกันมาอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวตรงนี้ผมต้องขอตัวก่อนแล้วกัน จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ก็โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมได้ทำการเอาเตียงมาวางแล้ว คือผมได้ทำการไปขโมยเตียงที่ ฟาร์มเหล็กอันเก่าผม เพราะว่าตรงนั้นมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับทุกคน ผมก็จะ วางเตียงไปเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตรงนี้จะมี เตียงเยอะขนาดไหน แต่ว่า ผมได้ความรู้ใหม่มานะครับทุกคน ว่าถ้า NPC เยอะแต่ว่าไม่มีเตียง มันจะทำให้ตัวเกมเราแหลก เพราะว่า NPC เขาจะมองหา เตียงอยู่ตลอดเวลา ทำให้ตัวเกมเรามีการประมวลผลว่า NPC เขาตามหาเตียงอยู่ ทำให้เกมเรามันแหลก ตรงนี้ผมก็เมื่อกี้ผมก็ได้มานั่งทำ เล่นๆไป ระหว่างรอตรงนั้นเนาะ ก็คือผมจะทำแบบนี้นะครับทุกคนทำเป็น อย่างเงี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่างเงี้ย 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 ก็ตรงเนี้ยมันอาจจะดูแบบ ไม่รู้สิทุกคน มันก็แล้วแต่คนนะว่า จะมี ความเร็วขนาดไหน แต่ผมก็ได้ประมาณนี้แหละ ก็ไม่เร็วมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันจะมีอยู่2แบบนะครับทุกคน แบบหนึ่งก็คือ เติมน้ำให้เต็มกับอีกแบบหนึ่งคือ มันไม่จำเป็นว่าต้องเติมน้ำเต็ม ก็สามารถปลูกอ้อยได้ แต่ถ้าเราเติมแบบไม่เต็มอะครับทุกคน มันจะมี ข้อเสียคือว่าเราไม่สามารถเอา บล็อกสแลบขึ้นขั้นนะครับทุกคนมาวางได้ ก็คือถ้าเราวางปุ๊บน้ำจะหาย แต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้เนาะ เอาน้ำมาวางบล็อกแรกกับบล็อกที่3 แล้วก็ตักตรงกลางแทน แล้วก็เราก็ทำการเติมน้ำให้เต็ม มันจะกลายเป็นว่า เราอะทุกคนเราสามารถเอาบล็อกสแลบมาวางได้ อันนี้หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วแหละ แต่ผมก็จะมาบอกสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ แล้วก็สำหรับผู้ชมใหม่ก็สวัสดีด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผู้ชมใหม่อาจจะสงสัยว่า ผมเล่นในมือถือหรือว่าบนคอม คือผมเล่นในมือถือนะครับ ผม ใช้ Resource Pack ของ Java คือทำให้ตัวเกมเรามันคล้ายๆกับ Java คือสามารถ ทำให้เราอะคราฟของแบบรวดเร็วได้ โดยการกด ตรงนี้ครับทุกคน ไม่ว่าเราจะเลือกคราฟอะไรก็ตาม ถ้าเรากดตรงนี้มันจะทำการคราฟของให้เราแบบทีเดียวเลย มันดีกว่าตอนที่ว่าเรามานั่งคราฟทีละอันเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ผมใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดนะ แต่ถามว่าทำไมผมใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดแล้ว ผมถึง ยังใช้ไอ้เจ้า Resource Pack ของ Java อยู่ก็คือมันทำให้มันไม่มีปุ่มนะครับทุกคน เห็นไหมมันลบตรงปุ่มออกไป มันทำให้มันรู้สึกว่ามันไม่เกะกะลูกตา ตอนที่มันมีปุ่มมันรู้สึกเกะกะลูกตานะครับ หรือไม่อาจจะเป็นเพราะว่าผม เล่นจนชินแบบนี้แล้วหรอมั้ง แต่ว่าปุ่มเราก็ยังกดได้ปกตินะครับ โอเคมาเข้าเรื่องเรากันต่อดีกว่า คือวันนี้เนาะ ผมจะมาขยาย NPC แล้วก็มาทำฟาร์มตรงนี้แหละ คือเหตุผลที่มาขยายพันธุ์ เอ้ยไม่ใช่ มาเพิ่มจำนวน NPC เราจะไม่พูดว่าขยายพันธุ์ มาเพิ่มจำนวน NPC เพราะว่าเราต้องการ เอาอ้อยตรงนี้ครับทุกคนไป แลกกับ NPC เป็นจำนวน เยอะอยู่ เพราะว่าผมต้องการ Emerald จำนวนมาก ในการไปซื้อสมุด มันจะมีสมุดอยู่ สมุดอะไรวะ Unbreaking Mending แล้วก็ Silk Touch ประมาณนี้ที่ผมต้องการนะ แล้วก็ Efficiency V คือผมมีหมดแล้ว NPC ที่สามารถขายได้ แต่ว่า ตอนนี้ติดคือผมไม่มีเงินนะ คือเพราะว่า เราได้ทำการใช้เงินไปอย่างฟุ่มเฟือยจนว่ามันหมดไปละ แล้วตอนนี้ผมมีที่ขุดอยู่แค่ชุดเดียว แล้วก็เวลาผมไปขุดตรงฟาร์มการเดียนเนาะ ผมก็ ใช้ที่ขุดหลายอัน แล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยทันใจ ก็คือ ผมมี beacon ก็จริงนะครับทุกคน แต่ว่า มันก็รู้สึกว่ามันขุดไม่ทันใจเหมือนกัน เพราะว่าเราขุดเยอะมาก และถามว่าผมจะขุดไปถึง bedrock ไหม ผมคงขุดไปไม่ถึงหรอก เพราะว่า ผมไม่มีเวลาแล้วทุกคน ผมอยากจะสร้างฟาร์ม guardian จนเต็มทนแล้ว เพราะว่า อยากจะมีบล็อกไปสร้างอย่างอื่นแล้วอะ แล้วก็อยากจะจบโปรเจกต์ฟาร์ม guardian สักที แต่ว่าไอ้ตรงฟาร์ม guardian นะครับทุกคนมันอาจจะใช้เวลา หลายคลิปเลยนะ ก็หวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้มีคาถาช่วยสร้าง ผมไม่ได้มีอะไรเสริม ผมมีเสริมแค่ตัดต้นไม้กับขุดแร่แค่นั้นนะครับทุกคน คือไม่ได้มีอย่างอื่นเสริมเนาะ มันทำให้ คือเวลาผมวางบล็อกอะ ผมก็ต้องมานั่งวางทีละบล็อก โอเค ตรงนี้เราพูดไปพูดมาแล้วก็เติมน้ำจนเสร็จแล้ว ผมก็จะทำฟาร์มขนาดแค่นี้แหละ แล้วก็ตรงนี้ผมได้ทำการเอาลาวาเนาะ มาใส่ไว้ในการเผาเชื้อเพลิง อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้สาหร่ายสามารถนำมาทำเป็น kelp block แล้วก็สามารถนำมาเป็นเชื้อเพลิงได้ อันนี้ผมก็ได้เผาพวก smooth stone ไว้ คือผมจะเอา smooth stone ไปในการทำฟาร์ม guardian เนาะ แล้วก็นี่กระจก แล้วก็นี่เป็นฟาร์มสาหร่ายแบบประหยัดออฟเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคน สำหรับผู้ชมใหม่เนาะ ก็สามารถไปหาส่องๆดูได้ว่าไอ้เจ้าฟาร์มบ้านี่มันสร้างไง ถามว่าสร้างนานไหมก็นานแล้วแต่มันก็ใช้เวลาสร้างทีเดียว อันนี้ก็คือกล่องที่มีแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ซึ่งผมเอามายัดไว้ เพราะว่าผมขี้เกียจเก็บ เพราะว่าตรงตอนแรกเราโละตรงพื้นที่แถวๆนี้ออกไป ทำให้ผมต้องเอาของมาเก็บก่อน มันก็เลยเป็นอย่างสภาพที่เห็นเนี่ยแหละครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะวางอ้อยไปเลยนะครับทุกคน เพราะว่าเราสามารถปลูกอ้อยได้จนถึงจุดที่ว่าเราวางน้ำไว้ แล้วถ้าทำอย่างนี้มันก็จะสามารถวางสแลบได้เนาะ โอเค ตรงนี้อาจจะใช้เวลายาวนานนะครับทุกคน ดังนั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปวางอ้อยก่อนละกัน จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราวางอ้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า โอ้ไม่ต้องดูแล้วครับทุกคน เห็นไหมเขาออกมาต้อนรับเราเพียบเลย 1 2 3 4 5 6 ข้างในอีก 7 8 โอเค ตอนนี้ผมมีประชากรเริ่มเยอะเนาะ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะขอยืม smooth stone มาใช้สักหน่อยแล้วกัน คือผมจะทำเป็น smooth stone slab เนาะ โอเค ตรงนี้เราปิดประตูไปสักหน่อย เอามาสัก2ชุดก็น่าจะเพียงพอ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่ามัน craft ยังไง ทุกคนเห็นตรงนี้นะ ดูดีๆ เห็นไหมผมกดทีเดียวเอง ผม craft ของได้แบบรวดเร็วเลย อันนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเราจะเก็บไปก่อนนะครับทุกคน เราจะได้ไปวางสแลบแค่อย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาขวานไปด้วยละกัน กรณีผมวางผิดเนาะ เฮ้ย อันนี้เอามา อันนี้เก็บไปก่อน โอเค เราไปเริ่มวางสแลบกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะมาวางให้ผู้ชมดูสักหน่อยละกันว่า ผมจะวางไงเนาะ ผมก็จะวางอย่างนี้นะครับทุกคน ทุกคนสังเกตไหม อันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่าถ้าเรากดย่องแล้วเราใส่ปีกอยู่อะ เราจะสามารถเดินในน้ำเร็วทุกคน อันนี้ก็ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน โอเค ผมว่าผมหยิบมาผิดอุปกรณ์ เราจะเอา smooth stone มาวาง เราต้องใช้เป็น pickaxe ไม่ใช่ใช้ขวาน นับวันนับวันสมองผมยิ่งเลอะเลือนไปหมดละ ทุกวันนี้ทำงานยังหลงยังลืมอยู่เลย ก็เผื่อมีคนสงสัยนะว่าผมทำงานอะไร ผมทำงานล้างรถนะครับทุกคนเป็นเด็กคาแคร์เนาะ ถามว่าทำมานานหรือยังก็ทำมาประมาณ6 จะ 7 ปีละ 6 ปีกว่า ก็เป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรถามว่า เหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแหละ แต่ ไม่รู้สิทุกคน มันก็เป็นอาชีพของเราเนาะ เราเลือกไม่ได้หรอกว่าเราจะเกิดมา เป็นคนแบบไหน แต่ว่าเราเลือกได้นะว่าเราจะทำยังไง โอเคมาเข้าเรื่องเรากันต่อดีกว่า อาจจะมีคนสงสัยนะว่า ผมเข้างานกี่โมง ผมเข้างานตั้งแต่ 7:30 ประมาณนั้น 7:30 7:40 เลิกงานก็ประมาณ 5 โมงกว่าๆ 5 โมงเย็นนะ ไม่ใช่ 5 โมงเช้านะ แล้วก็จะมีเวลาช่วงประมาณ 1 ทุ่ม ที่ผมจะมีเวลาในการอัดคลิปนะ <coughs> แล้วก็ถามว่าคลิปหนึ่งมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่หรอ คลิปหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ ถ้าต่ำๆเลยก็ประมาณ 1 ชั่วโมง เพราะว่า เราไม่ได้ทำคลิปเดินไปเดินมานะ เราทำคลิปเอาชีวิตรอดทุกคน โอเค ตรงนี้เราก็จะวางอย่างนี้ มันก็จะสวยหน่อย เพราะว่าเราใช้ smooth stone แล้วก็เดี๋ยว ผมจะหาแหล่งไฟมาแปะ แต่ตรงนี้ ผมจะขอแปะให้มันหมดนี่ก่อนนะครับทุกคน ซึ่งมันอาจจะใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ละ เดี๋ยวตรงนี้ผมต้องขอตัวก่อน เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบนะครับ ตรงนี้ผมก็จะปล่อยให้ NPC เขา เพิ่มประชากรไป โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วกัน ก็โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราได้ทำการวาง smooth stone slab เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ใช้เวลาประมาณ ชาติเศษๆได้ โอเค ตรงนี้ผมมี กระดาษอยู่เนาะ ผมจะเอากระดาษมา คราฟอย่างนี้แล้วกัน <laughs> ขี้เกียจกด โอเคได้มาแล้ว อันนี้เศษทิ้งไป ทำ Emerald Block มา 3 บล็อก โอเคครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะมาทำการ คืออันนี้มันมี Silk Touch อยู่เนาะ เอ้ยไม่ใช่ Silk Touch มันมี Mending อยู่ ผมก็จะเอามาซ่อมสักหน่อย คืออันนี้เป็นที่ขุดที่มี Mending เนาะ แล้วก็เป็นที่ขุดที่มีขุดเร็ว มีคงทน มีอะไรอะ ขุดเร็ว คงทน ซ่อมแซม โอเค ผมจะขอ คือตรงนี้ประชากร NPC ผมก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคืนนี้ผมจะได้ไปขุดตรงฟาร์มการเดียนหรือเปล่านะ เพราะว่ารู้สึกว่าคือคลิปเนี้ยมันเหมือนจะง่ายๆนะครับทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ง่ายนะ กว่าผมจะวางน้ำเสร็จกว่าผมจะขุด ไม่ใช่กว่าผมจะวางน้ำเสร็จกว่าผมจะไอ้ตรงนั้นเสร็จอะมันก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าแป๊บๆเสร็จเนาะ โอเค เรายังไม่ได้แลกคนไหนมั่ง อันนี้ยังไม่มีอาชีพเนาะ เพราะว่าผมยังไม่ได้เอาโต๊ะทำงานมาเพิ่มเลย คนนี้แลกไปแล้ว คนนี้ยังแลกได้อีก อันนี้ก็จะเป็นวิธีหา Emerald ง่ายๆนะครับทุกคน อันนี้ก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆเนาะ ที่ขุดตอนนี้เราก็ซ่อมมาได้เยอะพอสมควรละ คนนี้เขาแลกอะไรได้บ้าง Luck of the Sea ได้เข็มทิศเนาะ แล้วก็สามารถเอา Name Tag มาแลกได้ โอเค มีคนไหนอีก คนนี้อีกหนึ่งคน เรามี Emerald ค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้ อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะว่าจะทำเป็นฟาร์มรูปแบบไหนว่าจะทำเป็นแบบอัตโนมัติหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เนาะ แต่เดี๋ยวตรงนี้ผมขอไปเตรียมทรัพยากรก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ก็โอเคครับทุกคน ผมได้ไปเตรียมของมาแล้วเนาะ ก็จะมีรั้วไม้กับเจ้า lantern เขาเรียก lantern ชอบเรียกผิดว่าระหว่าง sea lantern กับ lantern เนี่ยแหละ โอเค ตรงนี้เราจะ copy มาเลยนะครับทุกคน คือตรงนี้ผมจะวางห่างระยะ คือตรงกลางมันจะมีระยะ 4 บล็อกเนาะ แล้วก็บล็อกที่ 5 เราจะวาง โอเค เราก็นับมา 1 2 3 4 บล็อกที่ 5 เราก็วาง แต่อันนี้ผมได้ อันนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะ copy จาก ตรงนี้มาเลยแล้วกันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา อันนี้ผมก็สามารถเปลี่ยนมุมมองได้อย่างรวดเร็วเนาะสำหรับผม เพราะว่าผมใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดเล่นจะไม่เหมือนของทุกคนเนาะทุกคนใช้มือถือ เล่นเพียวๆเลยมันก็จะ เปลี่ยนมุมมองค่อนข้างลำบาก ก็เคยมีนะคนที่ ขอให้ผมทำคลิป รีวิวอุปกรณ์การเล่นให้หน่อยแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่พร้อมนะครับทุกคนเพราะว่า ไม่รู้สิ ก็เดี๋ยวถ้า มีโอกาสจะทำ คลิปสอนแล้วกัน1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะก๊อปมาเลยเนาะก็คือผม ถามว่าผมใช้ ของดีไหมผมก็ไม่ได้ใช้ของดีอะไรมากมายหรอกครับทุกคนมันก็แค่ ของที่เคยมีอยู่ในบ้านแล้วมันก็พอเล่นได้อยู่ ถามว่าตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่ก็199แถมเมาส์เลยนะ คีย์บอร์ดแถมเมาส์199ซื้อมาจากโลตัส แต่ตอนนี้มันก็ได้ใช้ประโยชน์มากนะครับทุกคน เมื่อก่อนผมไม่เคยคิดเลยนะว่าผมจะได้ใช้ประโยชน์จากมันแต่ตอนนี้คือ ผมได้ประโยชน์จาก เมาส์กับคีย์บอร์ดตรงที่ว่าผมสามารถเล่นเกมโดยที่ว่า มันไม่เสียงดังเนาะ มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือมันไม่เสียงดังแล้วก็ เดี๋ยวคืนนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ไปถาง ตรงฟาร์มการ์เดียนให้มันเสร็จหรอกครับทุกคนอาจจะ ตรงนี้คืนนี้อาจจะขอ ปั๊มพวก emerald ไว้ก่อนจะได้มีเงินไปซื้อของเนาะ ก็คือเดี๋ยว ถ้าผมมี ยังไงล่ะถ้าผมมีที่ขุดดีๆแล้วหลายๆอันอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ต้องวิ่งเที่ยวไปเที่ยวมาอย่างเงี้ยทุกคนมันจะได้ แบบว่าขุดรวดเดียวเลย ถามว่าผมเอาน้ำออกหมดหรือยังผมเอาน้ำออกไม่หมดนะครับทุกคน ไม่หมดตรงที่ว่ามันเป็นเลวีนะ ก็คือตรงเลวีนะผม ได้ทำการ ถมไปละ
ไม่
ถมไปตรงความสูง29เนาะ คือผมจะใช้ ระยะนั้นแหละในการทำฟาร์มการเดียนเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะ ใช้เวลา
นอน
แล้วก็ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเนาะอย่างที่ทุกคนรู้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตรงนี้ผมจะขอ วางรั้วไม้ก่อนละกันมันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับกันมา ในอีกสักครู่หนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับทุกคนมันก็คงแบบแป๊บเดียวแหละตัดปุ๊บตัดมาละ
เอาไม่ได้อันตีแล้วเว้ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้เจอกับ
ฮัลโหล
บุคคลหนึ่งท่านที่เราไม่อยากจะเจอเขาเลยจริงๆ
เดี๋ยวใครมันพี่
เขาก็คือนี่ไงตัวนี้แหละ อิชอ ระวังฟาร์มกระจายครับทุกคน
อย่าเข้าเอา
อันนี้ผมนอนช้านิดเดียวเองนะ
อุ้ย เอา
ฟาร์มผม เกิดแล้ว คือแบบ ยังดีนะที่ sugar cane ผมมันไม่สูงเนาะ ถ้ามันสูงเนี่ยผมมอง
แล้ว
creeper ไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยทุกคน ตอนนี้ผมก็ยังวางไม่เสร็จเล
เป็นเลดี้
ย
โล
มันจะตายง่ายไหมเนี่ย
ดาเมจ
เอา shovel เฉาะหัวมันเลย โอเคครับทุกคน
เอ
ตรง้นี้ผมก็
ย
วางมาสักระยะหนึ่งละ
ไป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  อันตี 5 วิ
ก็ ใช้เวลาไป
อันตี 5 วินะจ๊ะ
พอสมควรเลย โอเค ตรงนี้ผมก็จะมาวางต่อเนาะ เราจะใช้เป็นไม้ขาวด้วยแล้วกัน เพราะว่าผม ขี้เกียจไปหาไม้ละ
สงสารค่ะน้อย
มันก็จะมีวางถูกบ้างผิดบ้างนะทุกคน มันช้าตรงนี้แหละวางช้าตรง
เฮ้ยใจเย็นพี่ออกมาก่อนดิ
ผมวางผิดเนี่ยแหละ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องไป เอา lantern มาแปะอีก
เอาอยู่ด้วย
แล้วก็ตรงที่ผมวาง lantern อ่ะทุกคนมันจะ โอ้ย มันจะ กดอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมน่าคิดว่าน่าจะกดอย่างนี้ไม่ได้ อาจจะต้อง
เสียงเด็ก
วางค่อยๆวางทีละอันทีละอันทีละอันไป แต่ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่รู้เสียงเหมือนเด็กนอน
สำหรับผู้ชมผมทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วแหละ
เสียง
ยกเว้นให้ผมเลิกทำช่องอะผมทำไม่ได้หรอก
ใช่หรือเปล่า ลูกกับเมียหรือเปล่า
ก็บางครั้งมันอาจจะมีคนดูน้อยเนาะทุกคน เข้าใจนะ ผมเข้าใจว่า บางคนก็ไม่มีเวลาจะดูเนาะ
เอาดีเอาดีดี
แต่ถ้า
อ้ายเอ้ยโดนโดนโดน
มีเวลาก็สามารถแวะเวียนมา ได้นะ
ได้ไหม
โอเค เหลืออีก ไม่รู้ว่าไม้ผมจะพอไหมทุกคน
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เราลองมาลุ้นกัน แต่ ไม้อะ อาจจะพอ แต่ lantern อะจะพอหรือเปล่า
พี่บอลไม่เสียง
แต่ถามว่าถ้า lantern ไม่พอมันมี
บอล
อะไรไหม ผมไม่อะไรหรอก ผมสามารถ
นอนนอน
craft ได้นะ lantern อะมันไม่ได้ใช้อะไรที่แบบ
ไอเดียเมื่อกี้
แพงมากมาย เดี๋ยวผมจะ ไปดูฟาร์มเหล็กผมละ ผมไม่ได้ไปดูมาหลายวันละ
แล้วไอเดียไอเดียไอเดีย
เต็มหน้าเลยเมื่อกี้ โอเคครับ
ไอเดีย ไอเดีย
เดี๋ยวเราไป เอาเหล็กสักหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน
ชัดเจนปะ
เราจะพาไปดูฟาร์มเหล็กแล้วด้วย ตรงนี้ผมก็ได้โละออกไปนิดนึงแล้วล่ะ ตรงฟาร์มเหล็กเก่า โอเค เรามาถึงกันอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมมีผลผลิตเหล็กเยอะประมาณเท่าไหร่
มานี่ มานี่มากลางมากลาง
ผมไม่ค่อยได้มา AFK นะครับทุกคน
มากลาง
มันก็เลยอาจจะมีไม่เยอะเนาะ ก็มีประมาณนี้แหละ
ตายแล้ว
มาสักขนาดนี้แล้วกัน
พิกซี่หนู
เราก็จะกลับ ผมก็ต้องหาจุดปล่อยตัว นิดหน่อย ประมาณตรงนี้
โอ้ย พี่น้อง
บิน โอเคครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอไปวาง lantern ก่อนนะครับทุกคน มันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเพราะว่า
เอ้ยอย่าตีกันโอ้โหตายแล้ว
คลิปนี้ค่อนข้างใช้เวลามานานพอสมควรละ
เป็นพี่น้องกันคือบ่ฮักกันเนี่ย
เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีก โอ้ย ตอนนี้ผมก็ บินชนจนว่าดั้งแมปหมดแล้วทุกคน
นี่
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งเนาะ
มันลุ้นมันลุ้นมันลุ้นโอเคเพื่อน
ก็โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมยังไม่เสร็จเนาะ
ฝันดีฝันดี
แต่เราอยู่ที่ไหนทุกคนรู้ไหม เราอยู่ที่ฟาร์มการเดียนนะครับทุกคน
ไม่นะ เมื่อกี้น่าสงสาร
ก็คือผมเหลือบริเวณแค่ตรงนี้แหละ
เออไปซะ
ผมต้องขุดให้มันลึกถึงตรงนั้นนะครับทุกคน
ไปซะไปซะ
ตรงเนี้ยคือต้องขุดออกให้หมดเลย
แม่จังเลย
แล้วตรงนี้แถวๆเนี้ยมันจะเป็นเลวีน ซึ่งผมไม่ค่อยอยากจะขุดสักเท่าไหร่ ถามว่าผมมาฟาร์มการเดียนทำไม
ขอแล้วก็
อุ๊ย ก็จะมาอัปเดตให้ผู้ชมดูแหละว่าผมขุดไปถึงไหนแล้วเนาะ แล้วก็ ผมต้องการทอสทุกคน ถ่านผมหมดบ้านแล้ว โอเค เรามีถ่านตรงไหนหลงเหลือมั้ง
อะไรวะ
เอากล่องเก็บของมาละ โอเค มีทอสอีกไหม
โอ้ยเมื่อย
โอ้ ร่วงอีกแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ผมขอหาของก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ผมแค่พามาอัปเดตเนาะ
มาจังเลยว่า
เดี๋ยวเราจะมากันอีกทีหนึ่งตอนที่ว่าผมกลับไปถึงบ้านแล้วนะ
ตีสองเลย
ก็โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมได้ทำการวาง lantern เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ คลิปนี้อาจจะใช้เวลายาวนานนะครับทุกคน 40 นาทีเลย แต่ว่าถามว่าทำไมมันถึงทำนาน เพราะว่า ทำไมคลิปมันถึงนาน เพราะว่าผมก็ใช้เวลาทำนานเหมือนกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะได้เวลาสมควรแล้วนะครับทุกคน ผมขอกล่าวปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ตอนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย